มา จะให้ท่านผู้ชมดูนะคะ กว่าจะเป็นข้าวแลมฟืนเนี่ย เราต้องทนกับเตาถ่านเตาฟืนนี่ประมาณหลายชั่วโมงเนี่ยประมาณให้2 ชั่วโมงแล้วอะ
แล้ว2 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงป้าโท
เอา ในตกไหนแหละ
เราบอกว่า2 ชั่วโมงที่ไหนได้ ถ้าให้มันสุกและเหนียวอร่อยนะคะ ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ ต้องใช้เตาฟืนเตาแก๊สไม่ได้ ถ้าใช้เตาแก๊สนี่แก๊สหมดพอดี มันจะเป็นเหมือนวุ้นก็ไม่ใช่ แต่ใช้แป้งข้าวเจ้า <laughs> โล3 ชั่วโมงนี่เนาะอู้หนาประมาณหมดอะกะ นี่ใช้เตาฟืน
กำ ตาไว้เยอะ
อ๋อ คือมันอ่อมไว้ที่ไหนน่ะเนาะ
คนให้มันแรงหน่อยนี่
<laughs>
ไม่คนให้มันรอบๆหน่อย ไม่อย่าไปใกล้ปากมัน
เออ เห็นหน้าคนทำไหมคะเนี่ย คนทำสวย ขนมต้องออกมาอร่อย ข้าวแลมฟืนนะ เราจะต้องเทในถาดให้มันเย็นจนมันแข็งตัวก่อนแล้ว แล้วก็ค่อยมาตัดแล้วส่งเครื่องอีกที ไฟแรงก็ไม่ได้นะ <laughs> อันนี้3 นาทียังไม่มีเลยค่ะ เหงื่อแตกแล้ว <laughs> เออ โอ้ นี่ ข้างบนนี่มีอะไรค่ะ มีถั่วเน่า มีพริก มีเกลือ มันตกใส่หรือเปล่า
คนเนี่ย
จ้ะ เออ หมอมันเล็กเองเนาะ เทสเอเป็นอ่ะมันเป็นกะ
หมอเนี่ยก็ขึ้นเหมือนกันที่
มันเปลี่ยน
ดีเฮ้ยทำกันนี่ไงแท้
มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนก็
โอ้ดูมีทีวีคลาสสิกมากเลย เธอดูสิ เนี่ยสมัยก่อนนะเขาพิงไฟตรงนี้ใช่ไหม หน้าหนาวอย่างเงี้ยก็ดูทีวีไปนะ โอ้ ถ้าไฟมาฉันจะมาดูทีวีบ้านนี้ จะเป็นนะ
เออกากันที่อยู่นะ
กา
การกี้กามันล้วนกว่าอยู่มันดีนั่นแห่งว่า
กำก็อุบกำอะไรอย่าง
เออ อ๋อ มันเล็กไป โอ้3 นาทีได้หรือยังเนี่ย หิวน้ำแล้วเนี่ย <laughs> อ๋อ เออ มันแข็ง
ไหนอะ
มันแข็งแต่ยัง
มันแคมลองก้นแล้วเหรอ
อ๋อ เออดูเขาทำที่คล่องแคล่วเหลือเกิน พอเราทำนี่ ใช้เตาฟืนอ่อนๆ ทัพพีจะต้องเป็นไม้นะคะ เป็นไม้ โอเค ใครอยากกินข้าวแลมฟืนต้องทนร้อนนิดนึงนะ แล้วมาอุดหนุนกันนะทุกคน